ภาพเหตุการณ์ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองล้อมจับคนร้ายที่ก่อเหตุสวมหน้ากากอนามัยใช้ปืนบุกเดี่ยวจี้ชิงทรัพย์ร้านทองเยาวราชเอ็มโกในท้องที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทองเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการคลี่คลายคดีอาชญากรรมที่คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจแห่งชาติหรือกตตร.จังหวัดนนทบุรีเข้าไปมีส่วนช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ตามระเบียบกตช.ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการส่งเสริมให้ท้องถิ่นและชุมชนมีส่วนร่วมในกิจการตำรวจพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กำหนดให้ท้องถิ่นและชุมชนมีส่วนร่วมในกิจการตำรวจ หก ด้านคือ การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยของประชาชน การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การจราจร การดูแลสาธารณสมบัติและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา เจ็ด ที่กำหนดให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นและชุมชน พื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งประกอบด้วย เก้า จังหวัด ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกตตร.ภาคหนึ่งครอบคลุมทั้ง หก ด้านทำให้ภารกิจของตำรวจสำเร็จลุล่วงตอบสนองความต้องการของประชาชน โดยพลตำรวจโทอำพล บัวรับพร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ย้ำว่าบทบาทสำคัญของกตตร.นอกจากจะเป็นสะพานเชื่อมประสานความเข้าใจระหว่างตำรวจกับประชาชนแล้ว ยังเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนการทำงานของเจ้าหน้าที่ช่วยลดปัญหาความไม่เข้าใจระหว่างตำรวจกับประชาชน ซึ่งจะให้ความสำคัญทั้งเรื่องถูกต้องและถูกใจ
อย่างเงี้ยเราได้ได้ได้คณะกรรมการมาช่วยเป็นตัวประสานงานเป็นสะพานเชื่อมเป็นกระจกส่องให้เราด้วยว่าเอ๊ะที่เราปฏิบัติหน้าที่ไปนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจ ก็เอามาปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำความเข้าใจงั้นปัญหาระหว่างพี่น้องประชาชนกับ กับตำรวจข้าราชการตำรวจก็จะน้อยลงไปหรือบางทีแทบจะไม่มีเลย ก็ก็ได้กตรเป็นผู้อธิบาย ก็ต้องขอบคุณที่ ช่วยเราได้เยอะมาก เสมือนเป็นทั้งที่ปรึกษา ทั้งผู้ที่คิด แล้วก็เป็นผู้ช่วยร่วมปฏิบัติอีกนั้นท่านท่านกตรในภาคหนึ่งนี่เหนื่อยทุกคนเลยให้เราเราทำงานกันตลอดและยังมีคณะกรรมการต่างๆที่ออกไปติดตามงาน จากภาคก็ไป ภูธรจังหวัดด้วยก็ ก็ได้รับ สิ่งตอบกลับมาเป็นเป็นสิ่งที่ดีว่าตำรวจเราก็ alert กระตือรือร้นแล้วก็ให้ความสำคัญของกตตร ที่สำคัญประชาชนก็เข้าใจมากขึ้น
ขณะที่บทบาทของกตตรจังหวัดนนทบุรีได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและติดตามประเมินผลการทำงานของสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน ความร่วมมือร่วมใจของกตตรนนทบุรีภายใต้การนำของดอกเตอร์สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกตตรจังหวัดนนทบุรีปรากฏให้เห็นเด่นชัดไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจการสร้างเสริมความสัมพันธ์กับชุมชนตลอดจนการสนับสนุนภารกิจทั้งหกด้าน
จังหวัดนี้เนี่ยมีความเข้มแข็งมากนะครับทุกคนทำงานเนี่ยมีความสามัคคีมีความเข้าใจในเนื้องานที่ตัวเองรับผิดชอบแล้วก็ร่วมมือกันในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่จะต้องทำในเรื่องของการติดตาม การปฏิบัติงานของทางตำรวจนะครับอันนี้ ตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์นี้แล้วทุกคนเนี่ย ต้องต้องเรียนว่าผมประทับใจนะครับผมได้มีโอกาสไปร่วมงานหลายครั้งเนี่ยทุกคนใส่ใจแล้วก็ หนึ่งเอากิจการบ้านเมืองที่เห็นที่เกี่ยวกับภาระ เป็นภารกิจของทางตำรวจเนี่ยมาสะท้อนแล้วก็ได้หารือกันซึ่งจริงๆเราก็ต้องบอกว่าทำงานด้วยกันอย่างเข้มแข็ง
น่าจะเป็นการแนะนำมากกว่า เหมือนกับที่เราไปทำอะไรปุ๊บมีคน คอยแนะนำเราเตือนเราเหมือนเราส่องกระจกเราก็จะเห็นตัวเองว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้สมควรแก้ไขตรงไหนบ้างเราก็เป็นแค่กระจกเราไม่สามารถไปลงโทษตำรวจหรือไปสร้างคอนฟ lict ที่ไม่ดีกับตำรวจได้สองทำการปุ๊บเราก็จะไม่ไปชี้ช่องนำให้ตำรวจ ไปทำร้ายประชาชนในสิ่งที่ประชาชนหลงผิดเราก็จะแนะนำทั้งสองฝ่ายว่าเฮ้ยสิ่งนี้คุณไม่ถูกนะสิ่งนี้คุณไม่ถูกนะคุณจูนก็มากันแล้วให้เป็นสิ่งที่ดีต่อกันและให้ให้ทำงานร่วมกันและอยู่ร่วมกันได้
ภารกิจแต่ละด้านที่กตตร.จังหวัดนนทบุรีและกตตร.สถานีตำรวจภูธรทั้ง สิบเอ็ด สถานีเข้าไปมีส่วนร่วมเริ่มตั้งแต่ด้านที่หนึ่งการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมซึ่งมีผลงานที่เห็นเด่นชัดเช่นการรณรงค์ให้ประชาชนติดกล้องหน้ารถด้วยการขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆและเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ดอกเตอร์ชัยรัตน์จำนงการพร้อมคณะกตตร.จังหวัดนนทบุรีได้นำกล้องติดหน้ารถยนต์จำนวน สามสิบสาม ตัวมูลค่ากว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทไปมอบให้กับพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเพื่อใช้ในการติดตามผู้กระทำผิดกฎหมายตามแนวทางที่ว่า กล้องหน้ารถของท่านเป็นหลักฐานช่วยคนดีชี้คนผิดมีสิทธิ์ลดดอกเบี้ยประกัน ด้านที่สองการรักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยของประชาชน กตตร.ได้ให้การสนับสนุน สิบเอ็ด สถานีตำรวจภูธรในจังหวัดนนทบุรีผ่านโครงการต่างๆเช่น โครงการรถตู้แห่งความห่วงใยส่งความปลอดภัยถึงบันไดบ้านของสถานีตำรวจภูธรไทรน้อยและสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองโดยจัดรถตู้ตำรวจไปให้บริการรับส่งฟรีสำหรับประชาชนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านในช่วงเวลา ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นาฬิกาสุ่มเสี่ยงจะเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแน่นอนว่าโครงการนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนเป็นอย่างมาก ด้านที่สามการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญโดยตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดปริมณฑลมีเขตติดต่อกับกรุงเทพมหานคร ได้ดำเนินหลายมาตรการเพื่อป้องกันปราบปรามการแพร่ระบาดของยาเสพติดเช่นโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติดหรือโครงการปักกลด โดยให้แต่ละโรงพักส่งเจ้าหน้าที่ไปฝังตัวอยู่ในชุมชนสร้างความสนิทสนมคุ้นเคยช่วยเหลือชาวบ้านจนเกิดความไว้วางใจนำไปสู่การแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งปลอดจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน ผลจากการดำเนินโครงการนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีชุมชนเข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชุมชน ประชาชนจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน และมีผู้สมัครใจเข้ารับการบำบัดยาเสพติด สองร้อยสิบหก ราย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเดินวิ่งต้านภัยยาเสพติด นัดพบณบางใหญ่ ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยความร่วมมือของกตตร.สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ด้านที่สี่ ด้านการจราจร ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชน นอกเหนือจากการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้ว ตำรวจภูธรนนทบุรียังให้ความสำคัญกับการดูแลความปลอดภัยในชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกตตร.ได้มีส่วนร่วมในการแจกหมวกกันน็อกให้กับเด็กนักเรียน และประชาชนทั่วไปเพื่อลดความสูญเสีย นอกจากนี้ยังมีโครงการจัดทำทางม้าลายสามมิติบริเวณตลาดท่าน้ำนนท์เพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใส่ใจปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรมากขึ้น อีกหนึ่งปัญหาสำคัญด้านการจราจรในจังหวัดนนทบุรีคือการจราจรติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วนโดยเฉพาะบริเวณข้ามแยกแครายถึงแยกพงเพชร ซึ่งได้จัดทำเลนพิเศษหรือ Blue Lane เพื่อแก้ปัญหาในช่วงเร่งด่วน อีกความภาคภูมิใจของตำรวจสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์คือ ได้ถวายการรับใช้โดยการจัดขบวนรับเสด็จส่วนพระองค์ซึ่งได้จัดระเบียบการจราจรเป็นอย่างดีด้วยการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ยืนประจำจุดตามแยกหรือทางเบี่ยงเพื่อปิดกั้นรถไม่ให้ตัดหน้าขบวนเสด็จ แต่ประชาชนยังสามารถเดินทางได้ทำให้การจราจรเป็นไปด้วยความราบรื่น ด้านที่ห้าการดูแลสาธารณสมบัติถือเป็นภารกิจที่มีความเกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่ซึ่งมีหลายโครงการเช่นการปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดเก็บกวาดขยะมูลฝอยที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโบราณสถานวัดมะนาวของสถานีตำรวจภูธรบางกรวย การจัดสร้างป้อมยามเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางแม่นาง การพัฒนาสาธารณสมบัติของสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองที่ได้รับการสนับสนุนจากกตตร.และภาคประชาชน ที่มีทั้งห้องบริการตัดผมห้องสอบสวนและศาลเจ้า นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานีตำรวจ โครงการสร้างสรรค์พัฒนาโรงพักน่าอยู่เพื่อประชาชนซึ่งเป็นโครงการที่กตตร.ทุกระดับที่ปรึกษาและข้าราชการตำรวจร่วมกันทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์สถานที่และปลูกต้นรวงผึ้งซึ่งเป็นต้นไม้มงคลในพื้นที่ของสถานีตำรวจทุกแห่ง การปรับปรุงห้องสปก.ที่ภูธรจังหวัดนนทบุรีเป็นห้องรับแขกพร้อมปรับปรุงห้องอาหารและอาคารจอดรถ และอีกหนึ่งผลงานด้านการดูแลสาธารณสมบัติที่โดดเด่นคือ การพัฒนาปรับปรุงบริเวณสนามฟุตบอลในพื้นที่ภูธรจังหวัดนนทบุรีเป็นสนามกีฬากตตร.จังหวัดนนทบุรีที่มีลานอเนกประสงค์ได้มาตรฐานสวยงามเพื่อให้ข้าราชการตำรวจและประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ด้านที่หกการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น ชัดเจนว่ามีหลายกิจกรรมเช่น การจัดงานวันเด็กของกตตร.สถานีตำรวจภูธรชัยพฤกษ์และสถานีตำรวจภูธรไทรน้อยสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสุขให้กับเด็กๆในพื้นที่เป็นอย่างมากกตตร.สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่เข้าเยี่ยมพร้อมมอบเงินและสิ่งของเป็นกำลังใจให้พันตำรวจโทวีรศักดิ์แก้วเนียมสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ถูกคนขับบิ๊กไบค์พุ่งชนขณะตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดบนถนนกาญจนาภิเษก ไม่เพียงเท่านี้กตตร.ยังมีส่วนสำคัญในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเช่นเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานแห่งหนึ่งในท้องที่สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ อีกโครงการที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนคือ การตั้งกลุ่มไลน์สาธารณะไล่ล่าตาสับปะรดเพื่อเป็นช่องทางให้ตำรวจใกล้ชิดกับประชาชนในการแจ้งข่าวสารร้องเรียนเมื่อพบเห็นสิ่งผิดปกติไม่ชอบมาพากล จะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องประสานงานลงพื้นที่ตรวจสอบ เข้าระงับเหตุได้อย่างทันท่วงทีและเหตุการณ์สำคัญที่สร้างความสุขและความภูมิใจให้กับตำรวจและกตตร.อีกเหตุการณ์ก็คือไลน์ไล่ล่าตาสับปะรดที่ถูกใช้เป็นช่องทางในการติดตามหาคนหายจนทำให้นางสาวชานิกาและนายวันชัยเดชวิรัต สองพ่อลูกที่พลัดพรากกันมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีได้พบหน้ากันราวกับปาฏิหาริย์ การปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งของกตตร.ซึ่งทำหน้าที่เป็นแกนหลักเชื่อมประสานการทำงานร่วมกันระหว่างตำรวจและประชาชนโดยมีกฎหมายรองรับอย่างถูกต้องมีส่วนสำคัญช่วยให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน
กตรจังหวัดนนทบุรีชุดเนี่ยผมภูมิใจมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่า แต่ละท่านที่ได้รับการคัดเลือกมาโดยคณะกรรมการนะครับ ได้คัดเลือกมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับและทุกท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จ มาแล้วทั้งนั้น แล้วก็มีใจที่จะช่วยงานราชการ นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตัวผมเนี่ย ผมภูมิใจ แล้วก็คาดหวังว่าคณะกตลจังหวัดชุดนี้ จะได้ทำหน้าที่ตามที่มีอำนาจหน้าที่ระบุไว้นะครับคือ ตรวจสอบ และติดตามประเมินผลการปฏิบัติของตำรวจ นะครับส่งเสริมการทำงาน ระหว่างตำรวจและประชาชนนะครับให้คำแนะนำต่างๆนะครับระหว่าง ประชาชนและตำรวจให้ใกล้ชิดกัน
ทั้งหมดนี้เป็นบทบาทสำคัญของกตตรจังหวัดนนทบุรีและกตตรทั้ง สิบเอ็ด สถานีตำรวจในสังกัดเพื่อสร้างความผาสุกให้กับประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้แสดงความขอบคุณกตตรจังหวัดนนทบุรีที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งตลอดเวลา
ขอบคุณคณะกรรมการ ติดตามการปฏิบัติงานของตำรวจเราเนี่ยนะฮะกตตรเราโดยเฉพาะจังหวัดนนทบุรีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ป้องกันอาชญากรรมหรือเวลามีเหตุ คณะกรรมการก็จะไปร่วมเสมอ เวลามีเหตุการณ์สำคัญสำคัญคดีชิงทรัพย์คดีไฟไหม้ คณะกรรมการเราก็ไปร่วม แล้วก็ทั้งหกด้านก็เข้มแข็งทุกด้านทุกคน alert ตลอดปฏิบัติงานตลอดมีมีผลงานมาแจ้งให้ตลอดทำให้โรงพักเราก็ต้อง ต้องเคลื่อนไหวตาม ก็ต้องขอบคุณไว้นะโอกาสนี้
สิ่งสำคัญในการทำหน้าที่ของกตตรคือ การเป็นผู้ประสานนำนโยบายการบริหารงานของตำรวจไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุผลและนำความคิดเห็นความเดือดร้อนของประชาชนกลับสู่กระบวนการกำหนดนโยบายระดับชาติ ซึ่งทุกคนตระหนักดีว่าเป็นความทุ่มเทที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆนอกจากความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน
ตัวเราเองเนี่ยมองเห็นว่า สังคมขาดในสิ่งที่เราจะต้องให้เสริมเพิ่มไปให้นะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการทำงานตรงจุดนี้แต่เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะ คืนสิ่งดีๆกับสังคมในสิ่งที่เราคิดว่าเอ้ยในเมื่อตัวเราอิ่มแล้วนะครับเพื่อนร่วมจังหวัดเพื่อนร่วม ชายคาเพื่อนร่วมประเทศเรายังไม่ยังไม่ยังขาดในส่วนนี้บ้างบางส่วนเราก็จะไปเติมเต็มให้กับเขาฉะนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยใครบอกว่าไม่ได้ได้ครับตั้งแต่เริ่มทำก็ได้ความสบายใจความสุขใจแล้ว
ผมมีแนวคิดที่จะผลักดันกตตรจังหวัดนนทบุรี นะครับเข้าไปสู่ คณะการประชุมระดับจังหวัดคือคณะกรมการจังหวัด นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่า ท่านนายอำเภอและหัวหน้าส่วน ของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยรวมแล้วเกือบสองร้อยหน่วยนะครับ โดยในคณะกรมการจังหวัดเนี่ย มีภาคเอกชน สัก สามสี่ หน่วยเองนะครับ อยากจะผลักดันให้กตตรจังหวัดของนนทบุรีเนี่ยเข้ามา ร่วมประชุม ในคณะดังกล่าวเพื่อที่จะรับฟังและก็นำเสนอ ไปสู่ระดับจังหวัด นะครับซึ่ง ถ้าสามารถผลักดันตรงนั้นได้แล้วนะครับกตตรจังหวัดนนทบุรีเนี่ย จะสามารถเสนอแนวคิด แล้วก็เชื่อว่า จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดนนทบุรีอย่างมากมายนะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับเพราะทุกคนมาเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วนะครับตั้งใจอยู่แล้วผมเป็นกำลังใจแล้วก็ต้องเรียนว่า มีความรู้สึกภูมิใจ ที่มีคณะกรรมการกตลที่ ตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่าง ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับเราคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ประโยชน์สุดท้ายก็เป็นการมองประชาชนคือประชาชนได้รับประโยชน์ก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งในความภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์ครับ
การขับเคลื่อนทำงานของคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจแห่งชาติหรือกตตรที่ผ่านมาอาจเรียกได้ว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระ แต่ณวันนี้ทุกคนจะได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะที่เป็นผู้อุทิศตนเสียสละ ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจโดยมีเป้าหมายเพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างแท้จริง
ป้องกันปราบปรามให้ประชาอุ่นใจ ว่าตำรวจไทยเป็นมิตรที่ดีที่พึ่งประชาชนอย่างแท้จริง